สวัสดีค่ะดิฉันชื่อภัทรวดีอธิธานธนกุลนะคะโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ค่ะตำแหน่งเจ้าพนักงานโสตทัศนศึกษาแล้วก็เป็นระดับหัวหน้างานอยู่ที่งานโสตทัศนศึกษาที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะ ถ้าถามว่ารู้จักตังจือนี้มานานไหมก็รู้จักมาปีกว่าแล้วค่ะแต่ในเรื่องของโสมนะคะดิฉันก็มีโรคประจำตัวซึ่งก็ไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ เป็นมากชนิดที่ว่าอ่อนเพลียเพลียแรงหมดเดินเหินไม่ได้ขึ้นลิฟต์ไม่ได้ ต้องหิ้วปีกกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้เหนื่อยมากเลยค่ะเหนื่อยชนิดที่ลุกไม่ได้ค่ะนอนแล้วลุกไม่ได้ก็เอ๊ะเราเป็นอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมันเพลียแล้วแบบโอ้ลุกไม่ได้เพลียไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างจะแค่ว่าจะลุกไปเอาน้ำมาทานมาดื่มนี่ก็ยังไม่ได้แล้วนะคะแล้วทีนี้ก็อาการก็ใจสั่น แล้วทีนี้ก็เลยไปหาหมอก็ไปเจาะเลือดเนาะไปเจาะเลือดแล้วปรากฏว่าผลออกมาเขาบอกว่าโอ้โห ผ่านมาได้ยังไงในชีวิตเนี่ยไทรอยด์เป็นพิษขึ้นสูงมากแล้วขึ้นทุกตัวนะคะไทรอยด์ก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนแรกเราก็เอ๊ะเราทำไมจะต้องมาเป็นไทรอยด์นะเพราะว่าอาหารทะเลเราก็กินประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ปรากฏว่าไปพบหมอหมอบอกว่าเกิดจากภาวะความเครียด พอตอนนี้เถียงไม่ออกเลยค่ะเพราะว่าความเครียดเนี่ยทำให้เป็นไทรอยด์ได้จริงๆและดิฉันก็เริ่มรักษามา ทีนี้ด้วยความที่ว่ายาที่เราทานนะคะขมมากนะคะก็เลยเอ๊ะแล้วมันจะมียาตัวไหนอีกไหมที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทานแล้วทำให้หายได้ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าไม่มีใครหายนะคะต้องทานยาไอ้ขมๆเนี่ยตลอดชีวิต และดิฉันไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอกับโสมตังจือเจงตัวนี้นะคะทุกวันนี้ไม่ได้ทานยาไอ้ขมๆที่ว่านั้นอีกเลยแล้วก็หายขาดนะคะทุกวันนี้ไม่ได้ทานยาตัวนั้นอีกเลยจริงๆค่ะขอยืนยันการันตี
แสงหานอยู่หนองไผ่
ดังๆหน่อย
อยู่หนองไผ่นะคะ ก็อาชีพ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่176หมู่3ตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็อาชีพจริงๆอาชีพหลักก็อาชีพเสริมสวยนะคะเปิดร้านเสริมสวยมานานประมาณ20กว่าปี เริ่มต้นก็ เหนื่อย เริ่มต้นก็เหนื่อยนะคะเป็นโรคไทรอยด์ ก็ทำผมไปก็เหนื่อยมากพอดีลูกค้าที่เป็นคุณหมอนะคะบอกว่าขอตรวจหน่อยนะเป็นไรดูซีดๆผอมๆเหนื่อยมากเลยค่ะคุณหมอ <laughs> ช่วงเนี้ยเขาก็จับชีพจรดูโอ้ไปตรวจซะเนาะท่าทางจะเหมือนจะเป็นไทรอยด์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็มาตรวจที่หมอที่เพชรบูรณ์เขาก็บอกว่าเออ คุณเป็นไทรอยด์นะอะไรอย่างเงี้ยคุณเป็นไทรอยด์นะคะอะไรนะค่ะ แล้วทีนี้เป็นหนักมากเลยค่ะจนแบบ
ไหม อาการ
คอโตออกมาเลยค่ะ
เดี๋ยวดูคอเลย
อันนี้ผ่าแล้วนะคะ อันนี้ผ่าแล้ว
อืม
แต่คุณหมอก็บอกว่าผ่าแล้วก็ยังมีสิทธิ์เป็นได้อีก พอดีเราก็มาเจอยาตังจือเขาบอกว่ายาตัวนี้จะฆ่าเชื้อเกี่ยวกับไทรอยด์ได้เลย ก็ทานมาตลอดตอนนี้ไม่เหนื่อยไม่เพลียแล้วค่ะก็ไปตรวจคุณหมอก็บอกว่าเคสเนี้ยคุณหายขาดนะ
เมื่อก่อนตอนก่อนผ่านี่ใหญ่กว่านี้ไหมคะ
ใหญ่ค่ะ
โตกว่านี้ไหมคะ
ค่ะโตมันจะเป็นสองแง่งเลยนะคะ เหมือนคอไก่ที่มันยานออกมานะคะ พอกิน ยาตังจือไปแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
แต่มันไม่ยุบแต่ว่ามันไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ก็ไปตรวจมาแล้วว่าไม่มีแล้ว หาย
ไม่มีเชื้อแล้ว
ค่ะ
ครับอยู่ที่บ้านอะไรนะครับ
ชื่อนางสมควรจ้ะอยู่ตำบลห้วยโป่ง
ครับผม
บ้านห้วยโป่ง
ครับทราบว่า ได้ใช้ตังจือนะครับผม ครับก่อนใช้ตังจือนี่เป็นอะไรนะครับผม
เป็นไทรอยด์จ้ะ
เป็นเยอะขนาดไหนนะครับ
เป็นถึงตาโปออกเลยจ้ะ แล้วก็กินตังจือ
ครับ
รู้จักตังจือมาก็กินตังจือหมดไป4 ขวดแล้ว
4 ขวดแล้ว
รู้สึกว่ามันเบามันโล่งมันสบาย ตัวสบายคอ
นะครับแล้วโรคอื่นนะครับ
ไทรอยด์
ไทรอยด์นี่
ผลเลือดปกติหมอเขาเจาะตรวจแล้วเขาก็บอก
ครับผมผลเลือดปกติแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังปกติอยู่ ครับแล้วก็อีกโรคหนึ่งคืออะไรครับ
ไขมัน
ไขมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นทุกอย่าง
ดีหมดเลยนะครับ
กินยา18 ปียาโรงพยาบาล แล้วก็มากินตังจือนี่ก็ไม่กินเลย หมอนัดก็ไปตามนัด
ครับ
หมอให้ยามา
เป็นหอบ
ไม่กิน
ไม่กินด้วย เขาเรียกว่าอะไรไปเอาของฟรีแล้วไม่กินด้วย เนาะโอเค
ถ้าบอกหมอว่าไม่กินป้าไม่กินแล้วเขาบ่นให้เรา
อ๋อบ่นอีกไม่ยอมกินยานะ หมอ <laughs> นะครับเห็นบอกว่าอะไรไปเอายาแล้วไม่กินยาเพราะเราทานตังจือดีแล้วไม่ทานยาดีว่าไหมถูกไหม
มันก็จะมีไอ้แบบ มันจะเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้เลยตรงเนี้ย ตั้งแต่กินยามันก็ดูดียุบไปหลายแต่ก่อนมันจะแข็งเท่านี้เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วมันมีเล็กๆ
เป็นก้อนเนื้อเป็นซีสต์อย่างนี้แล้วมั้งเนาะ
มันเหมือนเป็นซีสต์ไปเลยแต่มันไม่ปวดนะเนี่ย แต่ก่อนมันจะใหญ่กว่านี้เดี๋ยวนี้มันดูดีเลยเนี่ยแต่ก่อนนี้มันจะใหญ่นูนออกมาเดี๋ยวนี้เหลือนิดเดียวเนี่ย
ครับ
ก็ว่าดี ก็อยากให้ทุกคนอะทาน จะได้หายมีโรคประจำตัวเราจะได้หายกันทุกๆคน มันแพงแต่มันคุ้ม ถ้าเรากินตัวนี้ ถ้าเราไม่ลองมันไม่รู้ เราจะไปให้แต่คนอื่นมาบอกเรามันไม่ได้เราต้องสัมผัสตัวเอง
เดี๋ยวตอนแรกเป็นอะไรนะเป็นอะไรชื่ออะไรนะคะ
ชื่อนิรมน
นิรมนอยู่ที่ไหนนะคะ
ศูนย์พักดีชุมพลชัยภูมิค่ะ
ค่ะ
ชัยภูมิ
ร่างกายเกี่ยวอะไรนะ
ตอนแรกก็คือเจ็บคอค่ะคลำดูแล้วมันเป็นก้อน
ค่ะ ค่ะ
เป็นก้อนแล้วบวม ประมาณ น่าจะสัก2-3 เซนนี่ค่ะตรงเนี้ยก็เลยไปตรวจ
นาน นานไหมคะเป็นมานานหรือยังคะ
ไม่ได้สังเกตค่ะคือพอมันเจ็บก็ลองคลำดูก็รู้ว่าเป็นพอเป็นก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อ่ะ อ่า อ่า อ่าอ่า
พอไปที่โรงพยาบาลหมอก็คลำดูแล้วก็เลยก็พบว่าเป็นก้อน
อ่า
ประมาณขนาดสัก2-3 เซนก็เลยตรวจ ให้ตรวจเลือดก็คือตรวจไทรอยด์
ค่ะ
ว่าเป็นไทรอยด์ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเจาะเลือดไปตรวจทีนี้ก็คือ
อ่า
ปรากฏว่าไปฟังผลคือไม่เป็นค่ะ
อ่าอ่า
ระหว่างพอช่วงนั้นคือก็ไม่มียารักษาอะไรก็เลยมากินยาของตังจือค่ะของแม่ก็กินมาเรื่อยๆ
อืม อือหือ
เช้าเย็น กินมาช่วงนั้นก็พอดีติดสงกรานต์คุณหมอก็คือปิดยาว
ค่ะ
พอปิดยาวก็คือนัดเราไปอีกรอบนึงคือ ไปตรวจอีกรอบนึงแล้วก็จะได้นัดว่าน่าจะเป็นซีสต์
อ่าอ่า
เป็นซีสต์นี่ก็คือต้องผ่า
ค่ะ
ค่ะแต่ ช่วงที่ประมาณสัก2 สัปดาห์ที่ช่วงที่รอนะคะกินตัวเนี้ย ก็ประมาณ เข้าขวดที่2ก็สังเกตว่ามันไม่เจ็บ แล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆ
อืม อื
ค่ะ
ม
ทีนี้พอไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็ ขนาดมันเล็กลงคุณหมอก็ยังไม่
อืม
นัดผ่า
อืมอืม
ก็เลยว่าคือยังไม่มีคิวนะคะ
อืมอืม
คุณหมอก็เลยบอกถ้างั้นก็รอดูไปอีกก่อน
อืมอืม
ก็กินต่อไปจนเข้าขวดที่3ค่ะปรากฏว่ามันหาย
อื
แต่มันหายไปเลยค่ะก้อนเนี่ย
ม เยี่ยมมากเลย
ค่ะก็เลยไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไร เนี่ย
ขอดู
ปัญหาก็คือ ไม่มี
อ๋อ
ค่ะ ก็เลยสรุปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าถ้าไทรอยด์ก็คือเชื้อไม่มี
อ่าฮะอ่า
ค่ะแต่ว่าคอบวมที่เป็นก้อนก็คือหายไปแต่ก็คือได้กินตัวนี้เข้าประมาณเข้าขวดที่3
หายไปเลย
เครื่องดื่มสมุนไพรตังจือ สมุนไพรเพื่อคนรักสุขภาพ เป็นเครื่องดื่มโสมผสมเห็ดหลินจือ และสมุนไพรจีนตามตำรับยาจีนมากถึง 37 ชนิด ซึ่งแต่ละชนิดมีสรรพคุณทางยาที่ช่วยบำรุง ฟื้นฟูส่วนต่างๆของร่างกายให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น